ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง ร้านขนมถ้วยลาวาบ้านคุณพลนะครับ หรือ ยำกุ้งเต้นนายพลก็จะเป็นร้านเดียวกันนะ ตอนนี้เราก็จะมาทำกุ้งเต้นให้กับลูกค้านะครับ เราก็จะเริ่มจากการที่เรามาปรุง น้ำยำก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาดูกันต่ออีกทีนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะมาช้อนกุ้งนะครับ หรือว่าตักกุ้งฝอยของเรานะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นความสดแบบนี้เลยนะครับ นี่ ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมเต้นดุกดิกดุกดิกว่าเราก็จะใส่กันกับตัวน้ำยำที่เมื่อสักครู่นี้เราทำไว้นะครับก็จะขั้นตอนก็จะ นี่ประมาณนี้เลยครับ เห็นไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ใสๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็เราก็ทำการที่จะ ใส่ให้กุ้งเนี่ยเขา อยู่ในน้ำยำก่อนนะครับ สักครู่นะครับ นี่ฮะเราก็จะเพิ่มนะเราก็ใส่แบบว่าไม่ยั้งให้กับลูกค้าเลยนะ ดุกดิกดุกดิกแบบนี้เลยนะครับประมาณนี้ก่อน นะครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ เราก็คลุกเคล้ากันนะครับ ตอนนี้เราก็จะ ให้เขาอยู่ในชุดเดียวกันเลยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในนี่ฮะก็จะได้ความ สด นะสดๆเด้งๆนะครับ นี่ครับก็เราก็เป็น เมนูนะครับยำกุ้งเต้นนายพลก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถสั่งผ่าน Grab lineman ได้แล้วนะครับ ในช่องทาง ร้านขนมถ้วยลาวาบ้านคุณพลนะครับ กับร้านยำกุ้งเต้นนายพลก็จะเป็นร้านเดียวกันนะฮะกุ้งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาอุดหนุนนะครับ สวัสดีครับ